ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ผลผลิตก็สิได้หลายครับ เพราะว่าเราดำครับมันก็เป็น <laughs> ขี้ยาวะเจน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ร้อยสี่สิบห้ามื้อนะครับสำหรับการดำนาเฮานะครับ
ทีมงานเตรียมของมาแล้วครับ
ก็พร้อมเกี่ยวนะครับมื้อนี้ เรียกแก้วแล้วกันวะครับ
ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะที่ส่งอาหารแมวมาให้หนึ่งกระสอบ ขอบคุณครับ นะ เออ เออมันจะตก เล่นทำไมฮะเอาไปให้แมวกิน เล่นทำไม เล่นทำไม เล่นทำไม
ตอนเย็นก็จะกลับกรุงเทพอีกแล้วนะครับ <laughs> บังไม่กินข้าวนะครับ ต้องถ่ายรูปรวมแมวนะครับก่อนครับ <laughs> วันนี้นะครับ เห็นรวมกันอยู่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้พี่พี่สมหวังอยู่ไหนเนี่ย พี่พี่สมหวังอยู่ในป่าอยู่นะครับตอนนี้แม่ส้มนะครับ ไปแล้ว อันนี้มินนี่นะครับ เจ้าไปไหนเจ้าเจ้า เดี๋ยวเอาฮาชิกับ สมหวังมาแล้วจะได้เปิดตัวกับพี่สมบูรณ์ นั้นบุญบุญหลายมีโชคนะครับบุญหลายมีโชคเอาไว้นะครับ
เก่ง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 ว่าคือสวยแต่ว่า
แต่ก็หานอนแล้ว
จ้า น้องเบิร์ด อืม
อะอะไรนี่จ้าพี่ชัดเจนอะไรต่อตัวต่อชัดเจนสมบูรณ์ไม่หาแล้วนะฮะ
ศูนย์
สมบูรณ์ไปนอนนะครับนะนอนพ่อชัดเจน
ตึงตึง
นี่บุญหลายมีโชคนะครับ
ตึงตึงก็ได้ตึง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 ก็ได้ตึงตึงอ่ะตึงตึงก็ได้ตึงตึง
หลายมีโชคแล้วก็เข้าไปนะครับช่วง นี่หนานี่ครับได้ได้เวลานอนของแมวแล้วนะครับ เอ้ยจ้า ไม่จ้าไม่นอนด้วยเหรอครับไม่จ้า
ไม่ใช่
อืม อืม <laughs> อืม
แล้วมันเจ๊งเอามันดีกว่าจะไปกดอ้ำอ้ำอ้ำ
มันหยังอ่ะเขาเบิ่งเบิ่งขานี่ห้านี่มันบ่คือนี่เต็มเลยนี่
จะกลับแล้วนะครับ กลับไปทำงานกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เดินหาแมวครับ เหลือสมหวังตัวเดียวนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่นี่ครับ ปกติ สว่าง สว่าง นะเอออยู่นี่เองครับมาหา โอ้ยไม่ไปกินข้าวฮะ ทำไมคุณไม่ไปกินข้าวสมหวังฮะ <laughs> ดีนะครับ ยังอยู่กันครบทุกตัวนะครับ <laughs> ไปสมหวังไปกรุงเทพเราปะ <laughs> สักจิก สร้างอาณาเขตก่อนเนาะสมหวัง บรรยากาศนะครับหลังบ้านครับ ก็มีที่วิ่งเล่นบ้างครับ เจ็ดวันนะครับ ชัดเจนไปกรุงเทพ <laughs> ชวนชัดเจนไปกรุงเทพด้วยนะครับ ชัดเจนทำไมจะร้องไห้ไปกรุงเทพ <laughs> เฮ้ย จันเจ้า มาสักค่ำเลยจันเจ้าเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ เดี๋ยวเจ้า มาค่ำเลยโอ้ยเดี๋ยวมาไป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 เออจะตามมาทำไม ตามมาเอานันชาเลยเนาะ
สมหวัง สมหวัง มีโชค อร่อยไหมครับ สมหวัง สมหวังอร่อยไหมครับ อ้าวสมบูรณ์ สมบูรณ์ สมบูรณ์ไปกินข้าวมาเหรอฮะ อ้าวเฮ้ย ไป ไหน ฮะ เป็นไงคะ คิดถึงไหมคะ บุญหลายคิดถึงไหมคะ เออคิดถึงเหรอ เออคิดถึงเหมือนกันเลย เอ้ย คิดถึงค่ะ
สว่าง สมหวัง ไปกรุงเทพแล้วนะสมหวัง <laughs> จะไปกรุงเทพแล้วนะสมหวัง สว่าง
ไม่สนใจกัน
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ๋าจ้ะ